สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Lotto BanBan นะคะ เอาล่ะนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะอย่างที่บอกกันไว้สำหรับคลิปที่แล้วนะคะคลิปนี้จะเป็นหวยลาวนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนนะคะ เอาล่ะนะวันนี้ต้นบ้านมีมาฝากกันก็คือลาวเนี่ยน่าจะได้เป็นชุดนี้เลยค่ะ นะต้นบ้านก็ลงมือเลยนะคะ6 2ทุกคน6 3นะคะ6 4 6 5 6 6ทุกคน6 7นะคะ เดี๋ยว เส้นนี้เดี๋ยวจะเอาเป็นเลขชุดให้นะคะ ให้ทุกคนพิจารณาดูนะ แล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอาล่ะนะก็ได้เป็น27ทุกคน27 28 29นะคะ20 21 22นะคะมีเบิ้ล2ตัว มีเบิ้ล2ตัวเลขเบิ้ลเนี่ยลงทุนน้อยนะคะแล้วต้นบ้านจะขอกันให้อีก1ตัวนะคะจะเป็น68และ23ทุกคนบางทีมันตลกนะมันอาจจะออก6823ก็ได้4ตัวพวกนี้นะทุกคน <laughs> ก็ไม่แน่นะคะเอาล่ะนะคะ สำหรับตัวเจาะแล้วต้นบ้านมีเท่านี้ทุกคนจะไม่เล่น6622ก็ได้นะคะจะเอานี้เพิ่มขึ้นไปหรือจะตัดตรงนี้เอาแค่ตรงนี้เจาะเน้นๆตรงนี้เลยก็ได้นะคะแล้วแต่ทุกคนพิจารณาแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นจริงๆนะคะสำหรับเลขชุดแล้วต้นบ้านอย่างที่บอกเป็นแนวทางนะคะแล้วต้นบ้านขอจับตรงๆให้นะคะวันนี้ตรงๆให้เลยนะคะก็ จะได้เป็น6 2 2 7นะทุกคนนะคะ6 3 2 8นะคะ ก็จะเป็น6 4 2 9นะคะ6 5 2 0 6 6 2 1คือมันจะจับขึ้น ทุกคนไม่เห็นอีกแล้วนะตกเฟรมนะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคขยาย แป๊บหนึ่งโทษโอเคเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะก็6 2 1นะคะทุกคนอย่างที่เราต้นบ้านสอนนะเวลาเราต้นบ้านจับให้อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะจับขึ้นจับลงก็ได้แล้วต้นบ้านจะจับลงมาฝั่งนี้นะคะวันนี้นะคะ ก็ไปกันต่อค่ะก็จะเป็น6 7 2 2ทุกคนนะคะ เลือกเอาตัวที่ชอบนะทุกคนนะคะ6 7 2 1อย่างนี้นะคะ6 8 2 2อย่างนี้ทุกคนนะคะก็ ประมาณนี้ทุกคนนะคะแนวทางนะยังไงก็อันนี้จะเป็น เผื่อใครงงนะคะเป็นหวยลาว4ตัวนะคะหวยลาว4ตัวนะคะ บางคนถามจะตัดเล่น3ตัวยังไงดีนะคะ3ตัวก็ตัดไม่ยากคนนะคะก็อาจจะ เป็น277นะคะ328นะคะ429นะคะ520 621นะคะ722 721 822หรือมันอาจจะมาช่วงหน้า622 632นะคะ652 662 7 672 672นี่ซ้ำเลยนะทุกคนนะคะโอเค <laughs> แล้วก็67 67 68โอเค68 682อย่างเงี้ยนะคะก็มันจะประมาณนี้ทุกคนนะคะก็พิจารณาดูนะคะเลือกตัวที่ชอบไปลองเอาไปพิจารณาปรับใช้กันดูนะคะเราต้นบ้านก็มีมาฝากกันเท่านี้นะทุกคนนะก็ พิจารณาดูนะคะไม่ต้องใช้ Lotto BanBan มากก็ได้นะคะก็เป็นแนวทางจริงๆนะทุกคนนะคะเอาล่ะนะคะหวยลาววันนี้เรามาลองลุ้นกันดูนะว่ามาไม่มายังไงนะคะลุ้นทั้ง3หวยเลยไทยลาวแล้วก็ฮานอยนะคะยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีสตินะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ